เอาละครับวันนี้เรามาคุยกันเรื่องที่น่าจะโดนใจใครหลาย ๆ คนเลยนะ เรื่องของการผัดวันประกันพรุ่ง ใช่ครับไอ้พฤติกรรมที่เรารู้จักกันดีนั่นแหละ แต่เชื่อไหมครับว่าเบื้องหลังของมันน่ะมันซับซ้อนกว่าคำว่าขี้เกียจที่เราชอบพูดกันเยอะมาก เคยเป็นกันไหมครับแบบว่ามีงานสำคัญกองอยู่ตรงหน้าเลยนะ deadline ก็จ่อคอหอยเข้ามาทุกที แต่สมองเรากลับสั่งให้ไปทำอย่างอื่นซะงั้น ไปจัดโต๊ะบ้างล่ะ ไปไถโซเชียลมีเดียดูว่ามีอะไรใหม่ๆบ้าง หรือบางทีก็ลุกไปหาอะไรกินทำทุกอย่างเลยครับ ยกเว้นไอ้งานชิ้นนั้นน่ะ มันเหมือนสงครามย่อมๆในหัวเราเลยใช่ไหมล่ะครับ และนี่แหละครับคือ keyword สำคัญของเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้เลย คือการผัดวันประกันพรุ่งเนี่ยมันไม่ใช่ข้อบกพร่องเรื่องนิสัยหรือความไม่มีวินัยอะไรเลยนะครับ แต่มันคือกลไกป้องกันตัวของสมองเราต่างหาก เป็นวิธีที่สมองใช้เพื่อหนี หนีจากความรู้สึกแย่ๆ ที่มันมาพร้อมกับงานชิ้นนั้น โอเค งั้นเรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกกันก่อนเลยดีกว่าครับ มาทลายความเชื่อผิดๆที่ฝังหัวกันมานานที่สุดเกี่ยวกับเรื่องนี้กัน รู้ไหมครับว่าปัญหาเนี่ยมันไม่ได้เพิ่งมีนะ มันเก่าแก่มาก ถึงขนาดที่ว่าคนกรีกโบราณเขามีคำเรียกเฉพาะเลยครับ คำนั้นคือ akrasia akrasia ความหมายของมันก็คือ การที่เราทำอะไรบางอย่างที่มันสวนทางกับสิ่งที่เรารู้อยู่แก่ใจว่าดีที่สุด คือรู้ทั้งรู้ว่าควรทำอีกอย่าง แต่ก็เลือกทำอีกอย่าง คุ้นๆไหมครับ เพราะฉะนั้นมันต่างกันชัดเจนเลยนะฮะ ถ้าขี้เกียจเนี่ยคือการไม่ทำอะไรเลย นอนเฉยๆ ไม่สนใจ แต่การผัดวันประกันพรุ่งมันไม่ใช่แบบนั้นครับ มันคือการที่เราเลือกที่จะไปทำอย่างอื่นแทน อย่างกระตือรือร้นด้วยนะ คือเรากำลังหลีกเลี่ยงงาน A โดยการไปยุ่งอยู่กับงาน B C D ซึ่งมันเป็นพฤติกรรมที่ซับซ้อนกว่ากันเยอะเลยครับ เอาละในเมื่อมันไม่ใช่ความขี้เกียจ แล้วไอ้เจ้าตัวการที่แท้จริงมันคืออะไรกันแน่ มาดูกันต่อเลยครับ คำพูดของคุณฟุกเคซิรัสนี่สรุปได้ตรงประเด็นสุดๆเลยครับ แก่นของมันคือการจัดการอารมณ์ ย้ำนะครับ จัดการอารมณ์ ไม่ใช่จัดการเวลา เราไม่ได้เลื่อนงานออกไป เพราะเราจัดตารางไม่เก่ง แต่เราเลื่อนมัน เพราะเราอยากจะหนีความรู้สึกแย่ๆ ความรู้สึกไม่สบายใจที่มันเกาะติดมากับงานชิ้นนั้นต่างหาก แล้วความรู้สึกที่ว่าเนี่ยมันมีอะไรบ้างก็ตามนี้เลยครับ ความกลัวที่ว่าจะล้มเหลว ความไม่มั่นใจในตัวเอง หรือบางทีก็แค่เบื่อ หรืออาจจะหมั่นไส้คนสั่งงานก็เป็นไปได้นะฮะ แต่มีตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากคือความสมบูรณ์แบบนิยม หรือ perfectionism อันนี้งานวิจัยหลายชิ้นชี้ตรงกันเลยว่า เป็นตัวการสำคัญเลยครับ เพราะความกลัวว่าจะทำออกมาได้ไม่ perfect ไม่ดีพอตามมาตรฐานที่ตั้งไว้สูงลิ่ว มันน่ากลัวซะจนงั้นไม่เริ่มทำเลยดีกว่า เป็นซะอย่างนั้น แล้วมันก็เลยเกิดเป็นวงจรอุปบาทขึ้นมาครับ คือพอนาทีที่เราตัดสินใจว่า เออยังไม่ทำแล้วหันไปทำอย่างอื่นแทน สมองเราจะให้รางวัลทันทีเลยครับ เป็นความรู้สึก โล่ง สบายใจขึ้นมาทันที แล้วไอ้ความรู้สึกดีๆระยะสั้นนี่แหละครับ ตัวร้ายเลย มันทำให้เราเสพติดพฤติกรรมนี้ไปเรื่อยๆ แม้ว่าลึกๆแล้วเราจะรู้ว่าเดี๋ยวหายนะระยะยาวจะตามมาก็ตาม ทีนี้มาลองสำรวจตัวเองกันหน่อยดีกว่าครับว่า จริง ๆ แล้วเราเป็นนักผัดวันประกันพรุ่งสายไหนกันแน่ การเข้าใจประเภทของตัวเองเนี่ยจะช่วยให้เรารับมือกับมันได้ถูกจุดมากขึ้นนะครับ ประเภทแรกเลย สายตื่นเต้น หรือ arousal seeker คนกลุ่มนี้คือคนที่เหมือนจะเสพติดความกดดันนะครับ ชอบทำงานตอนไฟลนก้น รู้สึกว่าอะดรีนาลีนมันพุ่งพล่าน สมองแล่นปรี๊ด แล้วการปั่นงานเสร็จทัน deadline แบบเฉียดฉิวนี่มันฟินสุดๆ ไปเลย ประเภทที่ 2 สายหลีกเลี่ยง หรือ the avoidant กลุ่มนี้จะตรงข้ามกับกลุ่มแรกเลยครับ การผัดวันของเขาเนี่ยมาจากความกลัวล้วนๆ กลัวว่าจะทำออกมาไม่ดี กลัวคนอื่นจะมองว่าเราไม่เก่ง ดังนั้นการไม่ลงมือทำมันเลยกลายเป็นเกราะป้องกันตัวครับ เพราะถ้างานไม่เสร็จก็ยังอ้างได้ว่า อ๋อ ไม่มีเวลาทำ มันฟังดูดีกว่า พยายามแล้วแต่ทำไม่ได้ใช่ไหมล่ะครับ แล้วประเภทสุดท้ายครับ สายลังเลหรือนักผัดผ่อนการตัดสินใจ คนกลุ่มนี้คือจะกลัวการตัดสินใจมาก ไม่ว่าจะเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ เพราะการเลือกมันหมายถึงการต้องรับผิดชอบผลที่จะตามมา ซึ่งมันน่ากลัวมากสำหรับเขา ทางออกที่ง่ายที่สุดก็เลยกลายเป็น การไม่เลือกไม่ตัดสินใจอะไรเลย ปล่อยมันไว้อย่างนั้นแหละ การผัดวันประกันพรุ่งเนี่ยฟังดูอาจจะเป็นเรื่องขำๆนะครับ แต่ถ้าปล่อยให้มันกลายเป็นนิสัยเรื้อรังเมื่อไหร่แล้วก็ผลกระทบของมันน่ากลัวกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยครับ เรากำลังพูดถึงภาวะหมดไฟหรือ Burnout Syndrome ซึ่งอันนี้ไม่ใช่แค่ความรู้สึกเหนื่อยล้าธรรมดานะครับ แต่มันคือสภาวะทางการแพทย์ที่องค์การอนามัยโลกหรือ WHO รับรองแล้วเรียบร้อย มันคือผลลัพธ์สุดท้ายของความเครียดสะสมที่ถูกปล่อยปละละเลยมาเป็นเวลานานนั่นเองครับ แล้วที่น่าตกใจก็คือถ้าเราไปดูอาการของภาวะหมดไฟเนี่ย เห็นไหมครับในช่องพฤติกรรม การผัดวันประกันพรุ่ง มันโผล่มาเป็นหนึ่งในอาการสำคัญเลย นั่นหมายความว่าอะไรครับ หมายความว่ามันไม่ใช่แค่ตัวการที่ทำให้เราเครียดนะ แต่บางทีมันอาจจะเป็นสัญญาณเตือนว่าเรากำลังเจอกับปัญหาที่ใหญ่กว่านั้นอยู่ ก็คือภาวะหมดไฟนั่นเอง แต่อย่าเพิ่งท้อใจไปครับ ข่าวดีก็คือ นิสัยนี้เราแก้ไขได้ เราสามารถทำลายวงจรนี้ได้ครับ มาดูกันดีกว่าว่ามีเทคนิคง่ายๆอะไรบ้าง ที่เราจะเอาไปใช้เพื่อเริ่มลงมือทำได้ทันที นี่เลยครับ 5 เทคนิคเด็ดๆ 1. กฎ 2 นาที อะไรง่ายๆที่ใช้เวลาไม่ถึง 2 นาทีทำเลย อย่าคิดเยอะ 2. ซอยงานใหญ่ให้เป็นงานเล็กๆ จากช้างทั้งตัวให้เหลือแค่คำเล็กๆ ทีละคำ 3. เทคนิค Pomodoro ลุย 25 นาที พัก 5 นาที สลับไปเรื่อยๆ 4. จัดสภาพแวดล้อมครับ เอาสิ่งที่ทำให้วอกแวกออกไปให้หมด และ 5 อันนี้เด็ดมาก หลอกตัวเองให้เริ่มแค่ 5 นาทีพอ เพราะส่วนที่ยากที่สุดคือการสตาร์ทเครื่องนี่แหละครับ พอติดแล้วเดี๋ยวมันไหลไปเอง และสุดท้ายอาจจะเป็นข้อที่สำคัญที่สุด แต่เรามักจะลืมกันไปนั่นก็คือการให้อภัยตัวเองครับ เลิกโบยตีตัวเองที่เคยผัดวันประกันในอดีตได้แล้ว เพราะความรู้สึกผิดมันยิ่งทำให้เราเครียดแล้วก็ยิ่งอยากหนี ยิ่งผัดวันประกันหนักกว่าเดิม การให้อภัยตัวเองนี่แหละครับ คือการตัดวงจรความรู้สึกแย่ๆ แล้วเปิดทางให้เราเริ่มต้นใหม่ได้จริง ๆ เอาละครับ ก่อนจะจบกันไป ลองคิดดูเล่นๆนะครับ ว่าตอนนี้มีงานอะไรเล็กๆ ที่เราจะเอากฎ 2 นาทีไปใช้ได้ทันทีเลยบ้าง อาจจะเป็นการตอบอีเมลที่ค้างไว้ การเก็บแก้วกาแฟบนโต๊ะ หรืออะไรก็ได้เล็กๆ น้อยๆ ลองลุกไปทำดูเลยครับ เพราะชัยชนะเล็กๆ นี่แหละ คือจุดเริ่มต้นที่ทรงพลังที่สุดในการเอาชนะนิสัยผัดวันประกันพรุ่งของเราครับ
หากชอบตอนนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง ติดตามพอดแคสต์ของเราในตอนต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ Whisper Podcast by Breeze เสียงกระซิบของสายลม ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ